หลอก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 โคกะโหลกคือโคกะโหลก
โอ้โหไม่ไหวพี่ตอนแรกเนี่ยเขาจะให้ผมกับพ่อป๋องเป็นผู้กำกับเขาคงทิ้งไม่ได้ผมว่าเพราะทุกอย่างมันอยู่ในหัวเขาหมดไม่มีใครรู้บทยกเว้นเขาคนเดียวที่รู้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นไง
เรื่องมันสั้นมากคิดว่าไม่มีทางจะขยายมาทำเป็นหนังได้เลยไอ้นิกกี้บอกพี่พศทำดิไอ้โคโคโลกอะมันเป็นไวรัลในรายการเดอะช็อคนะอะไรอย่างเงี้ย
ที่คนแชร์เรื่องกระเทยไปแบบไปโคกะโหลกผู้ชายอะไรเงี้ย
เรื่องมันอยู่ประมาณเนี้ยแค่เนี้ย
ถ้าพี่จะทำอะผมคุยกับพี่ป๋องให้เขาก็บ้าจี้เขาก็รักผมอะ
กลายเป็นหนังซะงั้นเลยเถิดไปกันใหญ่ละ
ดาราทุกคนในวงการบันเทิงตกหลุมพรางพจน์อานนท์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่มานะพี่แล้วเขาก็ให้มารอตั้งแต่เช้าถ่ายเหนื่อยๆบทไม่มีแล้วเขาก็ด่านะแต่ทุกคนรักเขานะมาให้ตลอดนะผมก็ไม่เข้าใจว่าระดับพี่หนุ่มกรรชัยพี่กันจอมพลังทนายแก้วเนี่ยต้องมาเล่นให้เขาแสดงว่าเขาก็จะเป็นผู้กำกับที่มีบารมีนะ
อย่าใช้ว่าตกหลุมพรางเลยด้วยตัวพี่พจน์แหละครับพี่พี่พจน์เนี่ยเขาเป็นใช้ว่าขาใหญ่ในวงการบันเทิงกันแล้วกันเนอะเออมันก็กลายเป็นแบบมันยิ่งน่าดูขึ้นไปใหญ่เลย
แต่ผมไม่ค่อยมาผมปิดโทรศัพท์ <laughs> ถ้าตอบได้ก็เดี๋ยวต้องมาถ่าย
คือด้วยความที่สถานที่มันเป็นหมู่บ้านร้างจริงๆที่เป็นสถานที่ที่เขาว่ากันว่ามันมีเรื่องราวมีอาถรรพ์มีประวัติความเป็นมาเรื่องผีเรื่องสางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ feel ดี
แก้วแกก็น่ารักโหนกระแสเขาชอบมองกล้องไงเวลาเล่นหนังเขาก็มองกล้องเวลาเรียกครูกะปิเขาลืมเขาก็เผลอเรียกพี่หนุ่มมั่งอะไรมั่งพี่คือควรจะเป็นหนังเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายของพี่แก้วเลย
ส่วนความยากลำบากก็ของพี่ป๋องก็จะเป็นฉากที่แบบว่าโดดเอาตัวกระแทกแล้วก็ฉากที่ขึ้นสลิงก็ดึงเราขึ้นไปสลิงก็สูงนะสองชั้น safety กันกว่าจะดึงกว่าจะใส่ไอ้ตัวรัดเนี่ยตรงนี้โอ้โหมันก็เจ็บนะแล้วก็ดึงขึ้นไปแล้วก็มันก็ใช้พลังใช้ energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เคยได้เล่นแล้วก็ได้เล่นก็ก็สนุกดี
หมู่บ้านโคกะโหลกนะครับน่ากลัวเลยนะครับผีหลายตัวน่ากลัวมากมีความตลกด้วยเป็นสไตล์พี่พจน์นะครับแล้วก็นักแสดงเนี่ยเยอะมากน่าจะเป็นการกลับมาเล่นหนังในรอบหลายสิบปีนะครับของพี่หนุ่มนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
รับรองว่าเป็นผีที่ตลกนะสนุกสนานรับรองว่าทุกคนนั้นเข้าไปดูแล้วเนี่ยจะมีแต่ความสุขนะฮะยังไงติดตามได้
หมู่บ้านโคกะโหลกนะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
หลอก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 โคกะโหลกคือโคกะโหลก